เช้านี้ที่โรงแรมแฮมตันบายฮิลตันอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะ เราลงลิฟต์จากห้องพักของพวกเราที่ชั้น 6 ลงมาที่ชั้น G ค่ะ เพราะว่าจะมารับประทานอาหารเช้านะคะเขาบอกว่ามีอาหารเช้าบุฟเฟ่ที่บริเวณล็อบบี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อาหารเช้าเขาจัดเป็นยังไงบ้างที่โรงแรมแห่งนี้ที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะ เราเดินลงมานะคะ ตรงนี้คือบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม แล้วก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้จัดไว้ประมาณอย่างเงี้ย ดูค่ะว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะและช่วงนี้ก็มีแขกมานั่งประปรายละ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ดูภายในบริเวณห้องอาหารของเขานะคะก็จัดไว้ดีค่ะ มีโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นโต๊ะเก้าอี้ธรรมดาก็มีเป็นแบบโซฟาก็มี ให้แขกได้นั่งนะคะ ค่ะดูฝั่งนี้ โอ้สีสันสวยงามด้วยนะคะ เรามาดูเคาน์เตอร์อาหารและเครื่องดื่มที่เขาจัดไว้นะคะ ในโซนนี้ เป็นอะไรบ้าง เป็นเมล็ดธัญพืช เป็นขนมปัง ชนิดต่างๆนี่ค่ะ ขนมปังชนิดต่างๆนะคะ โรเชียนก็มี เหมือนของเยอรมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นเตาปิ้งขนมปังนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมปังใครอยากปิ้งก็ปิ้งนะคะ ดูฝั่งนี้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำวัฟเฟิลหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ อ๋อใช่ค่ะ แล้วก็มีแยม ตรงนี้มีน้ำตาล มีเกล็ดน้ำตาล อันนี้คือแป้ง นะคะ ในหม้อขาวๆเนี่ย แป้งทำวัฟเฟิลนะคะ ว้าว น่าทานจังเลย ดูเขาเตรียมไว้ นะคะ สำหรับทาวัฟเฟิลนะคะ และตรงนี้ เป็นน้ำผึ้งหรือเป็นน้ำเชื่อมคะ เครื่องทำวัฟเฟิลก็มีตรงนี้อีกนะคะ ดูเคาน์เตอร์นี้ค่ะ พวกอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารก็มีไว้ครบ เป็นมูสลีเป็นคอนเฟลกนะคะ แล้วก็มีนม มาดูค่ะ หม้อนี้มีอะไร ไม่รู้คืออะไร เนี่ย คล้ายๆมูสลีหรือเปล่าคะ แต่ร้อนค่ะ หม้อเนี่ย ทำเป็นร้อนนะคะ หม้อนี้ เป็นอะไรคะ ว้าว คล้ายๆกับเห็ดผัดใส่กับเม็ดข้าวโพดประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ด้านนี้น่าจะเป็นไส้กรอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ มาดูหม้อนี้ค่ะ หม้อนี้เป็นอะไร หม้อนี้เป็นไข่ต้ม แล้วก็ผักนะคะ มีกะหล่ำดอกกะหล่ำ แล้วก็บรอกโคลี ไข่ต้มไข่สีขาวเหมือนไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดคะเนี่ย ถัดมาค่ะ ดูหม้อนี้นะคะ อันนี้เป็นไข่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่อะไร ด้านนี้เหมือนกันไม่รู้อะไรนะคะ ว้าว เยอะเลยค่ะ ถัดมาเป็นผลไม้นะคะ ผลไม้สด แตงโมแอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น fruit salad โอ้ยผลไม้ดองก็มีผักดองก็มี โยเกิร์ตชนิดต่างๆ โอ้ย เคาน์เตอร์นี้เยอะเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นสลัดนะคะ เรามีหลากหลายให้เลือกสรร ค่ะ สลัดแล้วก็ชีส แล้วก็ไส้กรอกชนิดต่างๆโอ้เยอะแยะเลยค่ะ นะคะเนี่ยดูเยอะจริงๆเคาน์เตอร์ส่วนนี้ เขาจัดไว้นะคะ เลือกรับประทานได้เลยเอาเคาน์เตอร์นี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ มีน้ำเปล่าน้ำหมัก น้ำส้ม น้ำ แอปเปิ้ลอะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือน้ำเชอร์รี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำ กาแฟไหมคะ หรือหม้อต้มน้ำร้อนอะไรจะประมาณเนี้ยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแก้วเตรียมไว้ให้ ว้าว ดูค่ะ นี่คือเคาน์เตอร์อาหารและเครื่องดื่มที่เขาจัดเตรียมไว้ให้แขกที่มาพักโรงแรมดื่มแล้วก็รับประทานกันนะคะ ส่วนอาหารเช้าของเราในวันนี้ก็เริ่มจากผลไม้สดนี่แหละค่ะ หยิบแตงโมมา1ชิ้น มะเขือเทศ2ลูก แล้วก็ส้ม2แว่นนะคะ แล้วก็ เครื่องดื่มเริ่มจากชาร้อนก่อนค่ะ เห็นนะคะ อาหารเช้ามื้อแรกที่โรงแรมแฮมตันบายฮิลตันเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะ ดูอาหารจานถัดมาของเราค่ะ โอ้ไม่รู้จะทานอะไรดีนะคะ ไปหยิบนั่นโน่นนี่มา แต่ที่ขาดไม่ได้คือไข่ต้มนี่แหละค่ะ อันเนี้ยไข่ต้มแล้วก็มีขนมปังปิ้ง มีชีส แฮมไส้กรอก แต่สีดำๆเราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวลองชิมดูก่อนค่ะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ดูอาหารจานถัดมานะคะ ไปหยิบขนมปังมาอีก1ชิ้น แล้วก็ชีส จะเป็นอีกชีสชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ แล้วก็พวกผักดองนะคะ มะกอกดอง แตงกวาดอง พริกดองอะไรประมาณเนี่ยหยิบมาชิมดูอย่างละชิ้นนะคะ อาหารจานถัดมาอีกก็หยิบมาอย่างละเล็กละน้อยนะคะ มีแฮมมีชีสขนมปังปิ้ง แล้วก็ที่กลมๆนี่ อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ย คล้ายๆกับ เหมือนปลาหมึกชุบแป้งทอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชิมบรอกโคลี กะหล่ำดอก แล้วก็ผัดเห็ดใส่ เม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ยค่ะเป็นไข่คน ลองชิมดูอย่างละเล็กละน้อยค่ะ